สวัสดีนะคะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ นางฟ้าก็ได้เข้าไปนะคะ เข้าไปดูอีที่มันโพสต์ชุมชนนะ อีนางยักษ์นะ อีนางยักษ์นางสางเน่านะคะ เวลามันเขียนนะมันเขียนดีดีนะ เขียนด่าคนอื่นเขาเขียนดีดีนะ แต่ไม่เคยดูหนังหน้าตัวเอง ไม่เคยดูสันดานตัวเองนะคะ FC เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ มันบอกว่า คนโจร ผู้ยิ่งใหญ่ ในที่สุด กรรมก็ชัดเจนกับคนไม่รู้จักพอ ชัดเจนกับคนที่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ ความมักใหญ่ใฝ่สูง ระโมบโลภมาก จะพาชีวิตวิบัติชิบหาย การใช้ชีวิตที่ไม่มีแบบแผนชัดเจน อยากใช้ชีวิตบนที่สูง ต้องวางตัวให้คนอื่นเห็นว่าอำนาจเหนือกว่าลูกน้องได้ อานัตให้ได้ บารมีไม่ถึง ริอาจเป็นนายคน แค่ลูกจ้างที่ตัวเองจ่ายเงินเดือนให้ทุกเดือน ก็ยังไม่มีปัญญาสั่งการ นำซ้ำ ปล่อยให้คนอื่น คนที่มาจากไหนก็ไม่รู้ ไม่มีหัวนอนปลายตีน มาควบคุมคนของตัวเอง และกำลังใช้อำนาจควบคุมตัวเองอีกด้วย ไม่มีปัญญาจะ กำจัดมันออกไปใช่ไหมล่ะ พวกเองมันอ่อนช่างน่าสมเพช ไม่มีความรู้ ไม่มีบารมี คิดการใหญ่จะเป็นผู้บริหาร แต่ไม่มีปัญญาควบคุมคน ช่างน่าขันยิ่งนัก แม่ดอกหญ้าในนาดง แอทแทกอสูรกายในคราบมนุษย์มันมีจริง คิดสิ คิดสิ ก็เองมันโง่ จะตอบให้เลยนะ อีควาย ชีวิตของมึงเนี่ย มึงก็กล่าวหาแต่คนอื่นเขาอะกูถามมึงนิดนึง มึงเคยดูตัวเองหรือเปล่า ในสิ่งที่มึงพูดเนี่ย มึงคิดว่าป้ากับลุงเขาโง่เหรอ เวลาใส่ร้ายคนอื่นเขาอะ ดูตัวเองก่อน ว่าตัวมึงดีพอหรือยังอีไฟ คนที่ละโมบโลภมากก็คือพวกมึง ตอนที่ลูกมึงก็ยังไม่ตายมึงเตรียมพร้อมทุกอย่าง ไปเลยเปิดรับบริจาคใส่ชุดขาวนั่งแท้และแท้แลอยู่อีสัตว์ จริงหรือไม่ FC ใครกันแน่ที่ละโมบโลภมากอะ ไม่ใช่ตัวมึงเหรอ น่าสงสารนะคะ FC ใช้เขาทุกอย่างใช้เขาไปชันสูตรศพ ตัวมันเองเนี่ยเป็นแม่แท้ๆเนี่ย มันยังไม่เคยโผล่หัวขึ้นไปบนเขาไปหาลูกมันเลย แต่มีสิทธิ์อะไรมาเขียนว่าลุงกับป้าละโมบโลภมากพาชีวิตให้ชิบหาย มึงไม่ใช่เหรอ ทุกเรื่องทุกกรณีที่เกิดขึ้นก็เพราะมึงไม่ใช่เหรอ ไอ้7 นาทีของมึงเนี่ยที่ทำให้ลุงชิบหายขนาดเนี้ย ลุงจะต้องสู้คดีความก็เพราะมึง มึงไม่ต้องไปเอาบอสนทีเขามาเกี่ยวหรอก บอสนทีเขามีหัวมีสมอง นะอีควายสู้เขาไม่ได้ พยายามที่จะโจมตีเขาแล้วก็ไปโยงกับลุงพล สันดานเสียคนอย่างมึงอะนะอีนางยักษ์ โอ้โหบอกว่าอะไรนะ ไม่มีปัญญาสั่งการหนำซ้ำให้คนอื่นคนที่มาจากไหนก็ไม่รู้ไม่มีหัวนอนปลายตีนเขามีหัวนอนปลายตีนมากกว่ามึงอีกมึงดูหนังหน้ามึงก่อน นะบอสนทีเขามีหัวนอนปลายตีนมากกว่ามึงอีก นะทำไมล่ะมึงสู้บอสนทีไม่ได้เหรอมึงโกรธเขาขนาดเนี้ย แล้วพยายามที่จะโยงไปให้ป้ากับลุงนี่คือสันดานที่เสี้ยม ก็เห็นไหมสันดานคนที่เสี้ยมอ่ะเสี้ยมให้คนเขาตีกันน่ะแต่เขาไม่ใช่คนโง่ไง นะป้ากับลุงเนี่ยเขามีสมองมากกว่ามึงอีก นะเขาใช้ควยวิเคราะห์แยกแยะมันไม่เหมือนพวกมึงหรอก ละโมบโลภมากก็ไม่ใช่ลุงกับป้าก็เพราะมึงนั่นแหละ มึงขึ้นไปดูตั้งแต่แรกน่ะตั้งแต่มึงอ่ะไม่เคยขึ้นไปตามลูกของมึงเลยบนเขาอ่ะมัวมานั่งเลี่ยอะไรเลี่ยอะไรอะไรก็เปิดรับบริจาควางแต่หมายเลขบัญชีให้โอนเข้าบัญชีนี้บัญชีนี้มึงมีตั้ง4หมายเลขบัญชีไม่ใช่เหรออีควายตัวสำคัญนะตัวมึงอ่ะ กูเนี่ยทำผิดกูไม่ผิดหรอกแต่คนอื่นน่ะผิดหมดลุงกับป้าเนี่ยช่วยเหลือมึงมาตลอด นะทำทุกอย่างก็ใส่ร้ายป้ายสีเขาควายเสร็จแล้วก็มาด่าบอสนที พอบอสนทีมาทำเกี่ยวกับเรื่องที่มึงทำผิด นะคะ ป่าสงวนโกรธเขาโกรธหนักมากนะโกรธหนักมากก็เลยเอาไปพานด่าเขาได้ทุกวัน ก็มึงทำไม่ถูกต้องไงทีมึงเห็นลุงไหมพวกมึงทำอะไรกับลุงกันบ้างอะ กรรมมันตามสนอง มึงอย่าบอกว่านะมึงอย่าบอกว่าลุงพลเนี่ยกรรมตามสนองตัวมึงนี่แหละกรรมตามสนองโอ้โห บอกอะไรนะในที่สุด กรรมก็ชัดเจนโอ้กรรมก็ชัดเจนชัดเจนมากเลยนะกรรมมันติดจรวดติดที่พวกมึงไงชิบหายกูจะบอกให้พวกมึงนั่นแหละชิบหายสี่กอกูจะบอกให้ ระวังเถอะ ครอบครัวจะชิบหายพวกมึงอ่ะ เพราะว่าเห็นแก่ตัวเห็นแก่ผลประโยชน์ แหมไปว่าเขาไปว่าลุงกับป้า เขาต่อสู้ก็เพราะพวกมึง ละโมบโลภมากก็เพราะมึงสิ่งที่มึงพูดออกมานะอีสางเน่านะตัวมึงทั้งนั้น นะอสูรกายก็คือมึง ขนาดมันบอกว่าอะไรนะคะ FC มันบอกว่า ทำไมไม่มาเคลียร์ใจกันเป็นญาติพี่น้อง เป็นญาติพี่น้องสามารถที่มาเคลียร์ใจกันได้ มาปรับความเข้าใจกันได้อีเหี้ย กูถามมึงหน่อยสิมึงแดกน้ำลายตัวเองมึงกลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่ามึงจำได้ไหม มึงจำได้ไหมที่ท่านศิระเนี่ย เขาเคลียร์ใจให้กับมึงอะ ฮะเขาเคลียร์ใจให้กับมึงอะมึงจำได้ไหม ให้มึงกับลุงอะดีกันอะ แต่มึงบอกเป็นไปไม่ได้ นะเขาอยากให้มึงอะนั่งใกล้ๆกันจับมือกันซะด้วยซ้ำ แต่มึงไม่ยอมไง มึงบอกว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่าตอนนี้ยังไม่ต้องต่างคนต่างอยู่ดีกว่า ยังไม่ถึงเวลา นะขอให้จับคนร้ายได้ก่อนจริงหรือไม่ ถูกไหมคะ FC มึงยังตอแหลสตอบอแหลเลยออกมาพูดโอ้ยมึงไม่อายปากตัวเองบ้างเหรอกูถามมึงหน่อยสิอายปากตัวเองบ้างหรือเปล่าสิ่งที่มึงพูดอะ สิ่งที่มึงพูดอะมึงอายปากบ้างไหม นะที่มึงบอกว่าโอ๊ยทำไมไม่มีเคลียร์ใจกันถุย มึงบอกว่าอะไร นะต่างคนต่างอยู่รอให้จับคนร้ายได้ก่อน ลุงพลก็บอกว่าอะไรลุงพลก็บอกว่า แล้วแต่ มึง แล้วแต่มึงเข้าใจคำว่าแล้วแต่มึงถ้ามึงเนี่ยโอเคเขาก็พร้อมทุกอย่างลุงพลเป็นคนแบบนี้นี่ขนาดนี้มันยังใส่ร้ายป้ายสีลุงพลเลยคิดดูนะ FC ความตอแหลสตอบอแหลของมันนะ มันนั่นแหละไม่ยอมไปจับมือกับลุงพลลุงพลพร้อมที่จะไปเคลียร์ใจกับมัน24ชั่วโมงแต่ตัวมันน่ะไม่เคยความตอแหลดอกทองมันเป็นแบบนี้จริงๆ FC นะคะตอแหลนะสตอบอแหลเลยแล้ว นะมึงอ่ะบอกให้เขาไปดูข่าวเก่าๆเนี่ยมึงหัดไปดูข่าวเก่าๆด้วย นะในสิ่งที่มึงพูดอ่ะ นะอย่ากลืนน้ำลายอย่าแดกน้ำลายตัวเองอย่าหลงคำพูดนะคำพูดสิ่งที่มึงพูดเนี่ยมึงไม่เคยพูดตรงประเด็นเลยบอกว่าลุงเนี่ยพูดไม่เคยตรงประเด็นมึงนั่นแหละตัวไม่ตรงประเด็นอีไฟ เกลียดจริงๆเลยคนอะไรดอกทองจริงๆเลย นะ